มาพบกันอีกครั้งกับการเรียนออนไลน์ในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กิจกรรมการปลูกต้นหอมกับครูรัชนี นะคะ การปลูก ต้นหอม เป็นผักสวนครัว ที่เรานิยมรับประทานกันเป็นประจำ เราจะเห็นในอาหารนะคะเป็นส่วนใหญ่ขยายพันธุ์โดยใช้หัว หรือหัวหอมแดงปลูกง่ายเจริญเติบโตดีในดินร่วนต้องการแสงแดดตลอดวันชอบอากาศชื้นนะคะ ตอนนี้นักเรียนมาดูนะคะ มาดู ขั้นตอนการปลูกนะคะขั้นตอนการปลูกเนี่ย ก็จะมี วัสดุอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์โดยทั่วไปมี หัวหอมปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก สายยางจอบเสียมฟางแห้งคลาดเศษ ซากใบไม้นะคะ เราก็จะมีการขั้นตอนการปลูกจะมีการเตรียมดินขุดดินพลิกดินคลุกเคล้าเศษซากใบไม้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักดินร่วนคลุกให้เข้ากันทิ้งไว้ประมาณ 4-7 วันหรือประมาณ 1 สัปดาห์ ตอนนี้เราเรียนดูวิธีการปลูก โดยทั่วไปเนี่ยเราใช้หัวที่สมบูรณ์หอมแดงนะคะไม่เป็นโรคตัดราก แล้วก็ เหลือแต่ยอดนะคะ ปลายยอดเนี่ย ตัดออกทิ้งไว้ประมาณ 2 วันนะคะ เมื่อแตกหน่อเลยนำไปปลูกโดยใช้นิ้วหัวแม่มือกดส่วนที่เป็นราก ลงดิน อย่ากดให้หัว จมดินจนมิด เว้นระยะปลูกระหว่างต้นนะคะ ประมาณ 10-15 เซนติเมตร ปิดคลุมด้วยหญ้าฟางรักษาความชุ่มชื้นรดน้ำให้ชุ่มนะคะ ต่อไป 3 นะคะ มาเรียนดูนะคะ 3 ดูแลรักษาให้น้ำนะคะรดน้ำคือเช้าและเย็นถอนวัชพืชถ้ามีขึ้นแซมมานะคะ ต่อไป 4 นะคะข้อ 4 นะคะ มาเรียนดูนะคะข้อ 4 ประมาณ 40-50 วันนะคะเราต้นหอมเนี่ยโตเต็มที่แล้วเราก็เก็บเกี่ยวโดยใช้มือถอนขึ้นมาทั้งกอสลัดดินออกนะคะ การปลูก ก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ ตอนนี้จะเรียนดูการบ้านนะ ในคลิปนี้คุณครูก็ จะให้นักเรียนทำเป็นคลิปส่งนะคะโดยให้นักเรียนเนี่ยปฏิบัติงานการปลูกต้นหอมในภาชนะโดยให้นักเรียนถ่ายเป็นคลิปสั้นๆในรูปแบบการปลูกต้นหอมในภาชนะนะคะภาชนะที่ปลูกเนี่ย เช่นกระถางใบเล็กๆหรือในกระมังที่ชำรุดหรือขวดพลาสติกนักเรียนมาตัดครึ่งหนึ่งและอื่นๆนะคะ แล้วเวลานักเรียนทำคลิปแล้วเนี่ยก็ต้องมีการแนะนำตัว นะคะชื่อ นามสกุลชั้นเลขที่งานที่ทำ นะคะ อุปกรณ์ขั้นตอนการปลูกนะ เป็นการเก็บคะแนนปฏิบัติของเทอม2ส่งในรายกลุ่มห้องเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ